ท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สามของรายการ
ครับ
นะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับอดีตเจ้าวาดของวัดหน่อพุทธางกูร
ฮะ
และท่านเจ้าวาดปัจจุบัน
ครับ
จ้ะ
ว่าท่านมีประวัติความเป็นมาน่าสนใจยังไงบ้าง
ครับ
นะครับ
จ้ะ เจ้าว่า
หลวงพ่อครับ ก็จะกราบเรียนถามเกี่ยวกับประวัติของหลวงพ่อคำใช่ไหมฮะ
ครับ
จ้ะ
เจ้าวาดองค์ก่อนนู้น
ครับ
จ้ะ
นะฮะ
จ้ะ
มีประวัติความเป็นมายังไงฮะหลวงพ่อฮะ
หลวงพ่อคำนี้ก็เป็นคนวัดนอ
ฮะ
วัดนอพุทธางกูรนี่แหละแต่ว่าครั้งแรกก็ไปบวชที่
อืม
วัดมะนาว
อืมครับ
นะพรรษาหนึ่งพรรษาหนึ่งแล้วก็ไปจำพรรษาที่
อ๋อ ฮะฮะ
วัดภาวนาพิรตารามบางกอกน้อยอีกพรรษา
ครับ
อืม
หนึ่ง
อืม
เนื่องจากว่าสุขภาพไม่ค่อยดีสมัยก่อนก็เรียกโรคเหน็บชา
ครับ
อ๋อ
ก็เลยต้องกลับมาอยู่
กลับมา ที่วัดหนอ
ที่วัดนออย่างเก่า
ครับ
เพราะว่าต้องทานคือเข้ากล้องเพราะอะไรเป็นโรคเหน็บชา
อืม ครับผม
ตอนหลังก็ได้เป็นเจ้าวาด
ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะเป็นเจ้าวาดก็จะมีหลวงพ่อข้าวมาก่อนแล้วก็หลวงพ่อมา
ฮะ
แล้ว
ครับ
อ๋อ
ก็มาหลวงพ่อคำ แล้วก็มาหลวงพ่อบิน
อ๋อ ครับ
นะปัจจุบันก็มาถึงอาตมาเนี่ย
ครับ
เป็นรูปที่ห้าแล้ว
ครับ
รุ่นที่
อ
ที่ห้าแล้ว
ห้า
ืม
แต่นี้ว่าก่อนที่หลวงพ่อข้าวหลวงพ่อมาแล้วนี่มีหลวงพ่อคำนี่แหละ
อ่า
ครับ
ที่ได้พัฒนาวัดนี้ให้เจริญรุ่งเรือง
อื
ครับ
มีโบราณสถานวัตถุแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้าง
ม
ครับ
ต่างๆและท่านเป็นพระที่น่าเคารพกราบไหว้น่าศรัทธา
ครับ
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 มีคุณวุฒิวัยวุฒิและคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็มีคุณวิเศษ
อืม ครับ
อืม
นะที่ชาวสุพรรณให้การยอมรับ เนื่องจากว่ามีจะเป็นทางด้าน
ครับ
ปฏิปทาก็ดี
ครับ
ครับ
นะความเชื่อความเลื่อมใสและท่านก็เป็นพระที่น่ากราบน่าไหว้
ศีลาจารวัตร
ครับ
ศีลาจารวัตรที่ดีมาก
น่านับถือ
อืม
น่านับถือเพราะเคร่ง
ไม่ไม่จับเงิน
ครับ
นะเคร่งครัดในวินัยไม่จับเงิน
ไม่ ครับ ครับ
ไม่พากของเขียวไม่อะไรจะเคร่งในด้านวินัย
ครับ
และท่านจะเป็นคนที่อารมณ์ดีใจเย็น
อืม ครับ
เป็นคนที่พูดเก่งพอสมควร
อืม
ครับ
แต่ว่าเป็นคนดั้งเดิมนั้นท่านเป็นแซ่ตัน
ครับ อ๋อ
ซึ่งเป็นเชื้อจีน
อ๋อ
อืม
แซ่ตัน
ครับ
เดิมเป็นแซ่ตัน
ครับ
อืม
นะแล้ว
เท่าเท่า เท่าที่ทราบนี่ หลวงพ่อคำเนี่ยเก่งทั้งในเรื่องของแพทย์แผนโบราณ
ใช่
นะฮะ และ
อา
รวมถึงวิชาอาคมด้วย
ใช่ใช่
อา
นะฮะ ที่ชาวสุพรรณยอมรับนับถือนะ
คือ
ใช่
ฮะ ที่ใครที่มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อคำเนี่ยก็จะหวงเป็นอย่างมาก
ใช่
ไม่ปล่อยออกมาเลย
เรียกว่าดังแบบเงียบ
จะเป็น จะเป็นสิ่งที่
ดังแบบ
ๆเงียบ
หายากเป็นสิ่งที่หายาก
เงียบๆนะครับ และที่สำคัญลูกศิษย์คนสำคัญของหลวงพ่อคำนั่นก็คือ
สุรพลสมบัติเจริญ
นี่ครับ
อืม
จะสุรพลสมบัติเจริญ
ฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์
ครับ
ถือว่าเป็นลูกศิษย์เอกก็ว่าได้นะลูกศิษย์
ครับ
ครับ
ที่ที่ดังมากแล้วก็
อืม
ที่ประชาชนรู้จักทั่วประเทศ
ครับ
นะทั่วประเทศ
เรียกว่า สมัยหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่นี่
ยังมีชีวิตอยู่
ราชาลูกทุ่งนี่ท่านก็ไปมาหาสู่ประจำ
จะแวะเวียนมาหาหลวงพ่อประจำ
ครับ มาบีบมานวดนะครับ
จะมาบีบมาดวมาช่วยในการก่อสร้าง
อ๋อ ครับ
วัดนะสร้างโบสถ์สร้างอะไรตั้งแต่สมัยศูนย์สี่
อืม
ศูนย์ห้า ศูนย์หก
โอ้โฮ
ครับ
นะนานพอสมควร
ครับ
ครับ
นะแล้วก็
อืม
หลวงพ่อคำนี้ก็ยังมี วิชาความรู้ทางด้านรักษาพิษสุนัขบ้าเรียกว่า
อืม
อืมครับ
เป็นหมอตำรานอกแผนโบราณ
ครับ
นะมีพวกยาไทยยาว่านอะไรต่างๆแล้วก็มี
ครับ
อันนี้นี่ไม่ได้ร่ำลือกันอย่างเดียว
ไม่ลำลืออย่างเดียว
มี
มีหลักฐานที่บันทึกไว้
หลักฐานบันทึกรายชื่อผู้มารับการรักษานะครับท่าน
บันทึกรายชื่อผู้รักษามากมายจะมากมาย
อ๋อ จดไว้ในสมุด
จะ
ครับ
บันทึกเก็บไว้เป็นของ ของวัดอีกหน่อยมีพิพิธภัณฑ์ท่านก็ได้เห็น
ใช่ใช่ จะ
ครับ
แต่ว่าในอนาคตก็จะมีการสร้างพิพิธภัณฑ์
ครับ
อืม
เพื่อจะอนุรักษ์ให้คนได้รู้จักเพราะว่าคนประมาณ สี่ห้าสิบ ปีปัจจุบันนี้ก็คงยังไม่รู้จักหลวงพ่อคำแล้ว
ครับ
อืม
เพราะท่านมรณภาพไปตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยสิบสาม
ครับ
อื้อฮือ
อืม
ณปัจจุบันนี้ก็
ห้าสิบ กว่าปีแล้ว
สี่สิบห้า ปี
สี่สิบห้าปีสี่สิบ
สี่สิบห้าปีครับ
สี่สิบห้าปีใช่นาน
ห้าปีครับผมโอ้โฮ
สี่สิบห้าปี
พอสมควร
ครับ
ถ้ารุ่นสามสิบฝ่าก็จะไม่รู้จักแหละ
อืม
อืม
แต่ยังสี่สิบนี่ยังพอรู้จัก
ครับ
ครับ ครับ อื
<laughs> แต่ก็เพื่ออนุรักษ์ไว้ว่า
ม
ครั้งหนึ่งหรือว่าอดีตเจ้าวาดเก่าๆที่ทำคุณประโยชน์
ครับ
สาธารณูปการให้กับวัดหนองพุทธางกูรมากมาย
อืมแล้วก็
ครับ
นะ
ประชาชนที่อยู่ในละแวกนี้
จะเรามาทีหลังก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็มา
ครับ
ครับ
สืบทอดเจตนารมณ์ของท่าน
ครับ
ครับ
นะ
อืม
ก็เชื่อกันว่านะฮะท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อคำเนี่ย น่าจะเป็นศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค
ครับ
จะ
ใช่ไหมหลวงพ่อ
จะท่านก็ไปเรียนไล่ที่ศึกษา วิชาอาคมไล่ที่
ครับ
นะแต่ว่าสมัยก่อนเราก็ไม่มีการบันทึกไม่ไม่สามารถจะรู้ได้
ก็อาจจะเป็นปาก
อืม
อาอาจจะจากปากต่อปากใช่แต่ว่าสมัยก่อนก็จะมีแลกเปลี่ยน
ต่อปาก เล่ากันมา นะฮะ
ครับ
ไปศึกษากันทุกที่นะ
นะฮะ
ครับ
ครับ ก็สมัยที่หลวงพ่อคำมีชีวิตอยู่นะฮะ ก็จะมี ประชาชนญาติโยมเนี่ยมารับการรักษานะฮะ
จ้ะ
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยฮะ ถ้าใครเป็นแล้วเนี่ย ก็ต้องเสียชีวิตอย่างเดียว
ตาย
ใช่
ปัจจุบันก็เหมือนกัน
ปัจจุบันก็เหมือนกันเหรอครับ
ครับปัจจุบันนี้ยังไม่มียารักษา
เอ้าแล้ว แล้วแล้วที่ฉีด
ฉีดนั้นฉีดหมายความว่าฉีดให้ตอนที่อาการยังไม่ออก
ครับ
แล้วก็เป็นวัคซีนที่เข้าไปฆ่า
อ่า
อืม
ตัวนั้นแต่ถ้าเผื่อใครอาการออกแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยยังไงก็ไม่รอด
อ่าคือคือสมัยก่อนจะไม่รู้
ครับ
อ่า
จะไม่รู้ว่าพิษสุนัขบ้าหรือหมาบ้าอะไรเงี้ยแต่สมัยนี้จะรู้ไวจะใช้ใช้ใช้
อืม ครับ
ยาแผนปัจจุบันดีกว่า
หลวงหลวงมาหาหลวงพ่อคำหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะรักษาด้วยเอ่อสมุนไพรด้วยแล้วก็คาถาอาคมด้วย
ครับ
ใช่ใช่ถูกต้อง
จน หายหมด
ครับ
ใช่
หายหมดทุกคนเลยไหมหลวงพ่อ
ใช่ทุกคนส่วนมากจะ
อืม
ทุกคน
มานี่จะรอดหมด
อืม
อ่าเพราะว่าโรงพยาบาลไม่รับแล้วมาที่นี่ส่วนมากก็จะหายหมด
นะฮะ เอ่อสมัยก่อนที่หลวงพ่อได้เมตตาเล่าให้ฟังว่าที่เขารู้ว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้านี่ก็คืออาการออกเลย
เริ่มออกอาการแล้ว
อาการออกใช่อาการออก
ซึ่งจริงๆอ่ะตายแน่
ใช่บางคนจะไม่รู้ไงเพราะบางทีเป็นสองเดือนสามเดือนมาแล้วอะไร
ครับ ครับ
คือใน
บางคนก็เป็นเป็นปี
อ่า
หายออกอาการ
พิษสุนัขบ้านี่อยู่ประมาณหนึ่งถึงสิบปีในระยะฟักตัวเขา
ครับ
อืม
ถ้ากัดใกล้สมองก็ขึ้นสมองเลยก็ไม่รอด
แน่นอน
ถ้ากัด
อืม
ใช่
ห่างหน่อยก็มีโอกาส
ใช่
ครับ
ยาวหน่อย
ใช่ใช่อ่า
อืม นี่
เพราะนั้น
หลวงพ่อบอกว่ามีที่มารักษาเนี่ยก็มีจับล่ามโซ่กันบ้าง
ใช่
นะครับ
ครับ
เขา
มี
อาละวาดแล้วอ่ะตอนนั้นอ่ะ
อาละวาดแล้วอะนะ
อาละวาดอืม
อ่าครับ
ฮะแต่หลวงพ่อคำเอาอยู่
อ่าเอาอยู่
เอาอยู่ ครับ
นะครับ
นอกจากหลวงพ่อคำก็มีหลวงพ่อ
อืม
ปิ่นหลวงพ่อปิ่น
ปิ่นรับสืบทอดมาเหมือนกัน
จะเป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์สืบทอดมา
แสดง
อืม
มาสิ้นสุดมาเมื่อพศสี่สอง
ว่า ครับ อ่า
ครับ
เมื่อท่านมรณภาพก็ตำรับตำราก็สูญหายไปเลย แต่ท่านเคยเปรยไว้ว่าโยมเล่าให้ฟังว่า
อืม
ก็ให้ตายตามตัวท่านไป
อื
เพราะว่าไม่
ม
อืม
สามารถจะมีคนเรียนหรือว่าไม่มีใครมาเรียนทำนองนั้นหรือไม่สามารถจะให้ใครได้เลย
ถ่ายทอดเราได้ ครับ คือครูบาอาจารย์เนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าใครมาสมัครเรียนเหมือนสมัยนี้นะเปิดสอนสอนกวดวิชามาก็รับมาหมด
อ่า ใช่ ใช่
เขาต้องดูลักษณะแต่ละคนเนี่ยจะได้วิชาไหนไปได้ไปได้บ้าง
ใช่ใช่ว่ามีใจรักหรือไม่มีพรสวรรค์หรือไม่อะไรประมาณ
อืม ครับ
อืม
นี้ใช่
ครับ โอ
เรียน้ เข้ามาเรียนสิบคนอาจจะได้ติดได้ไปแค่สองคนสามคน
ใช่ใช่
ครับ
อีกเจ็ดคนอาจจะไม่ได้ก็ได้
ไม่ได้ครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
อืม
สมัยก่อนครูบาอาจารย์จะต้องเลือกลูกศิษย์ด้วย
ใช่
ใช่
นะฮะ
ปลูกมันจะใส่ใจคอ
ครับ
ใช่ทุกอย่างทุกอย่าง
นะฮะ
ถูกจริตไหม
ถูกครับอืม
ใช่ใช่
อืมเอาละครับก็ได้ฟังประวัติหลวงพ่อคำไปคร่าวๆแล้วนะครับทีนี้มาถึงประวัติของหลวงพ่อบ้าง
<laughs> ครับผมครับ
เจ้าเจริญพรจ้าจ้า
นะครับ
อาตมาก็มาเป็นเจ้าวาดเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ครับ
นะสี่สิบหก
ก็สิบเอ็ดปีเลยครับ
สิบเอ็ดปีแล้วนะก็ มาดูแลของเก่านี่แหละ
ครับ
แต่ว่าโครงการต่อไปก็จะมีการดีดกระดีกุฏิหอสมุนย้ายเพื่อจะปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็ให้ดูสวยงามและให้อยู่ได้อีกเป็นร้อยๆปี
ครับ
ครับ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็ทรุดโทรมมากแล้ว
ครับ
อืม
เพราะว่าอยู่มาหลายเจ้าวาดแล้ว ปัจจุบันก็สี่ห้าเจ้าวาดแล้ว
อืม ครับ
ตั้งแต่หลวงพ่อขาวหลวงพ่อมาหลวงพ่อคำหลวงพ่อปิ่น
ครับ
แล้วก็มาถึงยุคตมาเนี่ย
อืม ครับ
ก็เท่ากับห้า ห้าห้ารุ่นแต่ว่าน่าจะสองสามอายุชั่วอายุคน
อื
<laughs> เพราะแล้วแต่อายุก็แปดเก้าสิบอย่าง
ม
ครับ
หลวงพ่อคำนี้ก็แปดสิบสาม
ครับ
ท่านเสียแปดสิบสาม
อืม
ครับ
หลวงพ่อปิ่นก็เสียแปดสิบสี่อย่างเงี้ย
โอ
ครับ
้
ก็ถามว่าไรชั่วอายุคนพอสมควร
ครับ
ครับ
จะจะ
หลวงพ่อบวชที่นี่เลยหรือเปล่าฮะเป็นคนที่นี่เลย
เอาไม่ได้บวชที่นี่บวชที่วัดชัยนาวาส นะบวช
ที่ที่สุพรรณนี่เหมือนกัน
ที่สุพรรณไทยแต่ว่าสมัยเด็กๆก็ยังใช้เหรียญท่านอยู่เหมือนกัน
อ่า
อ๋อก็ยังมาอยู่ที่นี่
เหรียญพระอาชายมาใช้เหรียญหลวงพ่อคำแล้วก็นับถือท่านมาตั้งแต่เด็กๆอะไร
อืมอืม
ฮะ
แต่แล้ว วันณวันหนึ่งเราก็จึงมาอยู่ที่นี่แต่ว่าไม่รู้ด้วยด้วยบุญบารมีหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ฮะฮะฮะ
เอ่อ ว่าไม่
ก็ได้ได้มาอยู่ที่นี่
อ่าแบบว่ารู้จักมาตั้งแต่เด็กๆเลย
นะฮะ อืม
นะครับแล้วก็ไปไปมาก็ได้กลับมามาที่นี่ก็
เออจะ
จะได้มาพัฒนาบูรณะ
จะธนาบุรวะวัดไทยต่อไป
อ่า
ครับ
อ๋อ
เป็นการสืบทอดอยู่ศาสนาสืบต่อไป
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็เพื่อสนอง
อยู่เท่าที่เราจะอยู่ได้
พระคุณของหลวงพ่อคำ
ใช่จ้ะ
ที่มีคุณูปการก่อวัดนี้และประชาชนชาวบ้านแถวนี้
อืม
ใช่เจ้าค่ะ
นะครับโอ้
อืมเอาละครับท่านผู้ชมครับก็ได้ทราบประวัติของหลวงพ่อคำแล้วก็หลวงพ่อเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันแล้วนะฮะก็
อืม ท่านครับ
พี่เปรมเรียนเชิญท่านผู้ชมมาเที่ยววัดหน่อยไหม
ดีครับเดี๋ยวจะลองไปดูซิแล้วก็สิ่งที่ท่านผู้ชมอยากใจจดใจจ่ออยากจะทราบ
ครับ
วัตถุมงคลของวัด
วัตถุมงคลของวัดช่วงหน้าเนี่ยฮะ
ครับผม
ช่วงหน้านะฮะ
ครับ
ก็ <coughs> ช่วงนี้ครับก่อนปิดเบรกนะฮะผมก็อยากจะเรียนเชิญท่านผู้ชมนะฮะมาเที่ยวมาทำบุญที่วัดหนองพุทธางกูรนะฮะ
ครับ พุทธังกูลครับ
อยู่ มาไม่ยากเลย
ครับ
นะครับถ้าท่านมาเที่ยวที่สุพรรณบุรีเนี่ยก็จะมีที่เที่ยวอยู่หลายที่เลย
ฮะ
นะครับมี หมู่บ้านมังกร
องค์กรหอบรรหาร
หอบรรหารนะฮะ <coughs> เข้ามาเส้นนี้ครับหลวงพ่อเส้นนี้ท่านเรียกว่าถนนอะไรฮะ
เส้นทางเก้าวัด
เส้น
เส้นทางเก้าวัด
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 วัดหนองพุทธางกูรก็เป็นหนึ่งในวัด
เก้าวัด
หนึ่งในเก้าวัดนะฮะ
จะ
ผ่านผ่านวัดพระศรีรัตน
ผ่านเข้ามานะ
มาธาตุ
มหาธาตุ
จะแล้วก็วัด
แล้วก็เลยมานิดหนึ่งก็จะถึงวัดนี้
ครับผม ครับ
จะวัดที่ห้าวัด
วัดที่ห้า
วัดที่ห้านะฮะ
ที่ห้าจะวัดที่ห้าจะ
อ๋อ
ก็จะมีเข้ามาตั้งแต่หัวถนนจะเจอวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
ครับ
แล้วก็วัด
สุพรรณบุรี
จะ
ครับ
นะฮะวัดแค
ครับ
วัดสารพี
วัดสารพี
วัดพระรอย
วัดพระลอย
แล้วก็วัดนอพุทธางกูล
วัดวัดที่
วัดหนองพุทธางกูรเลยไปเป็นวัดพระนอน
อืม
เป็นวัดพระนอน
วัดพระนอนครับ
วัดพิหารแดง
อ๋อ
ครับ
วัดชีสุกเกษมแล้วก็วัดสว่างอารมณ์
อ๋อ
อืม
ในระยะทางสี่ห้ากิโลเมตรเนี่ยเก้า
ครับ
มีเก้าวัด
วัดเก้าวัด
เก้าวัด
จะ
ใครอยากจะมาไหว้พระเก้าวัดก็มาที่นี่ถนนเดียว
เข้ามาถนนเดียวเลยครับผม
เรียบร้อยเลย
เขาเรียกว่านบมงคลนบมงคลเก้าเก้าวัดนะ
นบมงคล อ่าครับ
ครับ เข้ามาเอ่อกราบพระประธานนะ
นะ
ครับ
ฮะเข้ามาเยี่ยมชม
กราบรูปหล่อหลวงหลวงพ่อคำ
หลวงพ่อคำนะฮะแล้ว
จะ
นะฮะ
ก็ไป
ชมภาพกิจกรรมฝาผนัง
ชมภาพจิตรกรรมฝาผนังสวยงามมากจริง
นะครับแล้วเข้าเข้ามากราบหลวงพ่อได้หลวงพ่อจะส่วนใหญ่จะอยู่
จะ
ๆครับ
จะ
ส่วนใหญ่จะอยู่นะฮะหลวงพ่อเมตตาใจดีอย่างมาก
ครับผม
จะ
ครับอ่า
นะครับมาเช่าวัตถุมงคลรุ่นใหม่ไปก็ได้
ครับ
จะ
นะครับซึ่งมีพิธีพุทธาภิเษกที่ดีเหมือนกัน
ครับ
จะ
ใช้ได้เหมือนกัน
ครับ
จะ
นะครับช่วงนี้คงหมดเวลานะครับแต่ช่วงหน้าผมกับพี่เปรมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อคำรวมถึงวัตถุมงคลรุ่นใหม่นะฮะที่
ครับ
ไม่ว่าคุณหรือใครก็สามารถครอบครองเป็นเจ้าของได้
ครับ
นะครับในราคาแค่หลักร้อย
หลักร้อยนะครับ
นะ
นะครับพบกันช่วงหน้าครับ
ครับผม
จะท่านพร